สำหรับเรื่องนี้ค่ะทำเอาโซเชียลร้อนเป็นไฟเลยนะคะเพราะว่านัสจุฑารัตน์ค่ะภรรยาของโชครถแห่นะคะออกมาแฉแรงเลยคุณผู้ชมขาบอกว่าฝ่ายชายเนี่ยแอบนอกใจมีมือที่3ค่ะตอนนี้ดูเหมือนว่าทั้งคู่เนี่ยจะมีการแยกทางกันแล้วนะคะแถมฝ่ายภรรยาเจ็บใจมากๆค่ะออกมาโพสต์แฉเลยนะคะบอกว่าอย่าโพสต์เหมือนมึงเนี่ยถูกกระทำทั้งนั้นที่มึงเป็นคนทำร้ายกูมึงล้มเหลวเรื่องครอบครัวมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วเพราะความไม่รู้จักพอกูไม่เคยคิดจะพูดอะไรทั้งที่กูร้องไห้ตลอด5วันที่ผ่านมาอย่ามาพูดว่ากูทิ้งยามลำบากกูหาเลี้ยงมึงได้สบายเพราะว่ากูเก่งมึงหรือเปล่าที่ทำร้ายกูไม่เลิกขอโทษแล้วก็กลับมาทำอีกกี่ครั้งแล้วที่กูต้องแบบว่าขอร้องกี่ครั้งแล้วที่กูอดทน คงแบบมีแค่หมาเท่านั้นแหละนะที่ซื่อสัตย์กับเจ้าของอย่าทำให้ตัวเองดูน่าสงสารกูทุ่มเททั้งชีวิตเอาตัวเองออกมารับแทนทุกอย่างแต่สิ่งที่กูได้รับคือการหักหลังการนอกใจใครที่รับช่วงต่อไปก็ระวังด้วยกูพูดแค่นี้พอจบถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงไม่ขออะไรเลยนอกจากขอให้มึงเจอคนแบบมึง แน่นอนค่ะว่าหลังจากที่เธอโพสต์ออกมาแบบนี้นะคะในส่วนของทางด้านโชครถแห่ค่ะก็มีการออกมาเคลื่อนไหวค่ะด้วยการโพสต์ข้อความก่อนที่จะมีการลบโพสต์ออกไปนะคะเจ้าตัวเนี่ยมีการเขียนข้อความค่ะบอกว่าโพสต์นี้เนี่ยจะเป็นโพสต์สุดท้ายของผมใครที่รอเหยียบใครที่รอซ้ำเติมใครที่รอสมน้ำหน้าวันนี้คุณทำสำเร็จแล้วพิมพ์ทางน้ำตาอันนี้เป็นในส่วนของโชครถแห่ที่ออกมาโพสต์เอาไว้นะคะแน่นอนค่ะว่าหลังจากที่กระแสข่าวสะพัดออกไปใช่ไหมคะชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์บางคนบอกว่าเนี่ยอยากจะให้ใจเย็นๆนะกอดกอดนะอดทนนะเป็นกำลังใจให้บางคนก็บอกว่าลบโพสต์ซะซ้อนัดแล้วไปคุยกันใหม่ซ้อไม่ใช่คนธรรมดาแล้วนะบางคนก็บอกว่าใจเย็นๆนะครับแม่อย่าเพิ่งตีกันเลยค่อยๆคุยกันดีกว่าอยากจะให้กำลังใจทั้งสองคนครับก็หลายๆคนเข้ามาส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่เพียบเลยค่ะ